วันนี้แพรจะพูดถึง 4 วิตามินที่ช่วยให้ผิวดีมีออร่าแล้วก็ต้านผิวแก่ด้วย ตัวแรกนะคะคือวิตามินซีเป็นวิตามินที่ราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆ ทุกคนรู้ไหมว่ามันคือสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ดีมากๆ และเป็นตัวสร้างคอลลาเจนในร่างกายเราด้วยนะคะ ถ้าเรากินวิตามินซีเนี่ยจะทำให้คอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยถูกทำลายได้น้อยลงแล้วก็เสริมสร้างให้คอลลาเจนเนี่ยแข็งแรงขึ้น ถ้าเรากินวิตซีควบคู่กับคอลลาเจนใช่ไหมมันก็จะส่งเสริมกันแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้นนะคะวิตามินซีเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานในร่างกายเรา คนที่เป็นหวัดบ่อยๆเขาถึงให้กินวิตามินซีไง มันก็จะไม่ค่อยเป็นอีกต่อไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเขาป้องกันเม็ดสีผิวที่เข้มขึ้นด้วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสอมชมพูขึ้น ถ้าสมมติว่าเราอะทากันแดดควบคู่กับการวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวใสมีออร่ามากขึ้นเป็น2เท่าเลยนะคะ เพราะว่าพอเราป้องกันแสงแดดอะไม่ให้มันโดนผิวใช่ไหมแล้ววิตามินซีเนี่ยจะไปซ่อมแซมพวกเซลล์ผิวที่ถูกทำลาย ถ้าเราไม่โดนแดดใหม่อะมันก็จะซ่อมแซมได้เร็วขึ้นผิวเราก็สุขภาพดีแล้วก็ดูขาวใสขึ้น ดังนั้นนะคะวิตามินซีนี่เป็นตัวแรกเลยที่สำคัญมากๆเลยนะเรื่องผิวดีมีออร่าเนี่ยส่วนวิตามินตัวที่2นะคะก็คือวิตามิน E วิตามิน E เนี่ยเป็นสารสกัดที่หลายๆแบรนด์เลยนะเขาใส่ลงมาในสกินแคร์ของเขาอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือ Smooth E Cream ที่มีมาแบบว่าโอ้โหยาวนานมากๆที่ขายดีของเขาก็มีวิตามิน E นะคะเป็นสารสกัดหลักวิตามิน E เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยต้านแสงแดดได้ดีมากๆทำให้ผิวเราเนี่ยดูดซับแสงแดดเนี่ยได้น้อยลงมันก็คือช่วยปกป้องแล้วก็บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยแล้วก็ปกป้องพวกเซลล์ผิวเราเนี่ยจากสารอนุมูลอิสระด้วยนะคะซึ่งมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากๆยิ่งกินควบคู่กับวิตามินซีนะมันเหมือนช่วยเสริมกันอะแล้วก็ช่วยลดริ้วรอยดังนั้นนะคะเป็นวิตามินอีกตัวที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามวิตามินตัวต่อไปนะคะคือกรด Alpha-Lipoic Acid 3ตัวที่พูดมานะวิตซีวิตอีแล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกเนี่ยเขาเป็น3สุดยอดวิตามินที่ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระเลยนะคะคือเอามารวมกันเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นยาบำรุงอายุวัฒนะไอ้เจ้ากรดอัลฟาเนี่ยสมมติเรากินร่วมกับวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมันจะช่วยเสริมการทำงานของเจ้าพวกเนี้ยอย่างวิตามิน C หรือ E อ่ะพอเราอ่ะกินเข้าไปร่างกายเรารับเข้าไปใช่ไหมมันไปกำจัดพวกอนุมูลอิสระเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะสลายตัวไปหายไปแต่ว่าถ้าเรามีกรดอัลฟาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะไปฟื้นคืนชีพพวกวิตามินเหล่านั้นอ่ะให้กลับมาทำงานใหม่แล้วก็เหมือนเกิดใหม่อ่ะมันทำให้วิตามินตัวอื่นๆอ่ะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ผิวบริสุทธิ์ด้วยเพราะมันช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายผลพลอยได้ก็คือมันจะป้องกันการเกิดสิวได้ในระดับหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็เรื่องการอักเสบของผิวก็ช่วยเหมือนกันดังนั้นนะคะ3ตัวนี้คือสุดยอดเลยจำชื่อไว้เลยนะวิตามินซี Vitamin E แล้วก็กรด Alpha-Lipoic Acid ทั้งหมดเนี่ยนะคะเขามีเป็นทั้งวิตามินบำรุงผิวแล้วก็มีแบบทาผิวด้วยส่วนตัวสุดท้ายนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยหลายแบรนด์เอามาใส่ในสกินแคร์เยอะมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ Astaxanthin เขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆคือสูงกว่าวิตซี65 เท่าสูงกว่ากี่เท่ากี่เท่าเนี่ยมันเป็นงานวิจัยออกมานะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันขึ้นชื่อว่าเป็นสารต้านแก่เป็นตัวที่ร่างกายเราเนี่ยสร้างเองไม่ได้ด้วยนะอย่างวิตามินซีวิตามินอีหรือกรดอัลฟาเนี่ยมันสามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะจากการกินพวกผักหรือผลไม้อะไรเงี้ยแต่ว่า Astaxanthin เนี่ยร่างกายสร้างขึ้นเองไม่ได้ประสิทธิภาพของเขานะคะที่ช่วยเรื่องผิวก็จะเป็นลดรอยเหี่ยวย่นลดริ้วรอยลดรอยสิวจุดด่างดำเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็บำรุงสมองบำรุงความจำบำรุงจอประสาทตาได้ดีมากๆอย่างนะคะมันช่วยเพิ่มความอึดถึกทนในการออกกำลังกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยทุกคนมันถึงขึ้นชื่อว่าเป็นสารต้านแก่ไงเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวอย่างเดียวนะคะมันช่วยโดยรวมของสุขภาพร่างกายเราด้วยก็เป็น4ตัวนะคะที่เป็นวิตามินที่ทำให้ผิวดีมีออร่าแล้วก็ต้านแก่แน่นอนทั้ง4วิตามินเนี่ยคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยอนุมูลอิสระคืออะไรทุกคนอะได้ยินชื่อนี้กันบ่อยมากๆแต่ยังอาจจะงงๆว่ามันคืออะไรแต่รู้แค่ว่ามันไม่ดีใช่ไหมอนุมูลอิสระเนี่ยมันเป็นตัวเร่งในการที่ทำให้ผิวเราแก่หรือว่าผิวเราเนี่ยโทรมขึ้นเข้าสู่วัยชราได้เร็วขึ้นนั่นก็คือพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเรานะคะอย่างเช่นแสงแดดเนี่ยเป็นตัวหลักๆเลยแล้วก็ฝุ่นควันมลภาวะความเครียดจากการทำงานจากอะไรทั้งหมดทั้งมวลน่ะการนอนดึกพักผ่อนน้อยการสูบบุหรี่หรือไปอยู่ในที่ที่มีคนสูบบุหรี่การกินแต่อาหารที่แบบเป็น junk food อาหารขยะอาหารทอดอะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยคืออนุมูลอิสระที่ทำให้ผิวทำให้ร่างกายเราเนี่ยแก่ก่อนวัยหรือว่าเข้าสู่วัยชราเร็วขึ้นเคยสังเกตไหมคนที่แบบอายุดูแบบแก่กว่าอายุจริงมากๆอ่ะอาจจะแปลว่าเขานะคะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระพวกเนี้ยเยอะกว่าคนอื่นๆแบบทั้งนอนดึกทั้งกินอาหารขยะทั้งสูบบุหรี่ทั้งกินเหล้าแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยคืออนุมูลอิสระหมดเลยนะดังนั้นอ่ะก็คือถ้าสมมติว่าเราอ่ะทานวิตามินพวกนี้แล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่เลี่ยงพวกอนุมูลอิสระเหล่านี้นะคะยังไงมันก็ทำให้ผิวเราอะดูแก่ก่อนวัยแล้วก็ดูสุขภาพแย่อยู่ดีดังนั้นก็ต้องกินวิตามินแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็อ่อนกว่าอายุจริงเราแน่นอนค่ะก็เป็น4วิตามินนะคะที่อยากแนะนำสาวๆเลยนะว่ามันจำเป็นกับผิวจริงๆแล้วก็ช่วยเรื่องผิวมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะใครมีคำถามก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยค่ะ